ให้เสียงภาษาไทยโดย Paradox ไทยแฟนดับ
ในที่สุด โอ้ใช่ <laughs> พลังของคัมภีร์มังกร เป็น ของข้า เฮ้ย ไม่เห็นมี
เออ เออไม่ต้องห่วงตอนแรกข้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะ
อะไรนะ
<coughs> ไม่มีสูตรลับอะไรหรอก
เฮ้ยเฮ้ย
มีแต่เรา
อย่า
อ้า
เฮ้ย
ไอ้หยุดหยุดเซ่
เฮ้ย
ชีจะแตกแล้ว
เฮ้ย
ไอ้หยุดเซ่
เฮ้ย
โอ้พอพอแล้วพอแล้ว
ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย
ฮ่า
โอ้ยหน่อย
ย่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นี่
โอ้ยโอ้ย
นี่ ย่า ย่า
นี่
ย่าย่า นี่ อู้
เอ้ยเอ้ เจ้า เอาชนะข้าไม่ได้หรอก เจ้า เป็นแค่ แพนด้า ตัวอ้วน
ข้าไม่ใช่แพนด้าตัวอ้วน ข้าคือบิ๊กแพนด้าตัวอ้วน
ฮะดัชนีวูชีเหรอ
อ๋อรู้จักด้วยเหรอ
เจ้าหลอกข้าเจ้าหลอกข้าชีฟูไม่ได้สอนเจ้าหรอก
เปล่า
เฮ้
ข้าคิดเอง สกดุช วาย ไอ้สมองว่าเลยไอ้หลบหลบหลบ